กลับมารับฟังข่าวช่วงที่2ครับ ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์สู้รบและความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาส่งผลกระทบอย่างหนักต่อพื้นที่พลเรือนด้วยโดยเฉพาะโรงพยาบาลในพื้นที่ที่ต้องอพยพผู้ป่วยและบุคลากรเพื่อป้องกันความเสี่ยงจากการถูกโจมตีของกัมพูชาทั้งยังต้องจัดสรรบุคลากรส่วนหนึ่งไปดูแลประชาชนในศูนย์พักพิงชั่วคราวพร้อมๆกัน เช้านี้รับฟังการดำเนินการดังกล่าวจากนายแพทย์เอกชัย เพียรศรีวัชรา รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขและโฆษกกระทรวงสาธารณสุขสัมภาษณ์โดยปริญญวิทย์เปี่ยมสมบูรณ์ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังและสวัสดีท่านโฆษกกระทรวงสาธารณสุขครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับท่านโฆษกครับขออนุญาตเรียนถามสถานการณ์โรงพยาบาลต่างๆแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์การดูแลผู้ป่วยในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาโดยเฉพาะในจังหวัดสีแดงขณะนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
มีโรงพยาบาลที่ได้รับผลกระทบ 20 โรงพยาบาลนะครับ เราปิดให้บริการไป 12 แห่ง ในจังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ สระแก้ว แล้วก็บุรีรัมย์ครับ
ครับ
แล้วในจำนวนนี้มี 8 โรงพยาบาลที่ ยังเปิดให้บริการแต่ว่ามีการปิดบริการบางส่วน ครับเพื่อความปลอดภัย
ครับเราต้องอพยพบุคลากรแล้วก็ ผู้ป่วยเนี่ยจำนวนเท่าไหร่บ้างครับในโรงพยาบาลแต่ละแห่งเนี่ยครับ
มีการย้ายผู้ป่วยไปโรงพยาบาลในพื้นที่ปลอดภัย 668 รายครับในขณะนี้
ครับ
แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ปิดชั่วคราวเช่นกันครับ
ครับ
ประมาณ 205 แห่ง
ครับผม
แล้วนอกจากนี้เรามีการ จัดตั้งโรงพยาบาลสนามครับ 2 แห่งก็คือที่จังหวัด สระแก้ว จำนวน 100 เตียง แล้วก็อีก1แห่งที่บุรีรัมย์ แต่ว่าตอนนี้บุรีรัมย์เพิ่งเริ่มต้นจัดตั้งครับ
ครับผมการที่ต้องเร่งรีบอพยพแบบนี้ครับมันส่งผลกระทบต่อผู้ป่วยโดยเฉพาะผู้ป่วยหนักยังไงบ้างครับท่านโฆษกครับ
ที่ผ่านมามี ผู้ป่วยที่อาจจะเจ็บหนักอยู่แล้วมีโรคประจำตัวนะครับ จากรายงานก็ มีผู้ป่วยที่ เสียชีวิตในระหว่าง เดินทางเนี่ยประมาณ 4 ราย
ครับผม
ซึ่งก็ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุมีโรคประจำตัว อีก1รายนี้ก็คืออพยพมาอยู่ที่ศูนย์พักพิงแล้วเสียชีวิต ครับ
ครับผมครับนอกจากว่าการที่จะต้องอพยพเพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นเกิดจากการปะทะนะครับทราบว่าทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้ดูแลผู้อพยพในศูนย์พักพิงชั่วคราวด้วยทางด้านสาธารณสุขการดูแลเป็นยังไงบ้างครับเพราะว่าทราบว่ามีจำนวนผู้อพยพมากเลยแล้วก็มีผู้เปราะบางถึง20%ถึงของทั้งหมดด้วยครับ
ครับใช่ครับ ก็ในศูนย์พักพิงขณะนี้ มีอยู่ใน 7 จังหวัดนะครับ
ครับ
961 แห่ง มีผู้เข้าพัก 259,000 คน อยู่ในกลุ่มเปราะบาง 50,000 คนครับ
ครับผม
แต่เราก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลประมาณ 5,500 คน
ครับการดูแลนี่ดูแลในด้านไหนบ้างครับท่านโฆษกครับ
ก็ดูแลด้านสุขภาพอนามัยสิ่งแวดล้อม เรื่องของสุขาภิบาลอาหารและน้ำ เรื่องของสุขภาพจิต
อืม
เรามีการดูแล ผู้ป่วยจิตเวชด้วยนะครับแล้วก็ผู้ที่มีภาวะเครียด
อืม
ซึ่ง เรามีการสำรวจผู้ที่ มีความเสี่ยงเนี่ย 60,000 กว่ารายเนี่ยเราพบว่า มีคนที่อยู่ในภาวะเครียดมากๆในประมาณ800คนครับ
ครับภาวะเครียดเนี่ยเป็นภาวะเครียดที่มาพร้อมกับภาวะสงครามด้วยไหมครับเพราะว่ามันมีเสียงการสู้รบในพื้นที่ตลอดเวลาเราดูแลเขายังไงครับอืม
ใช่ครับ ใช่ กังวลต่อสถานการณ์ แล้วก็ผิดที่นะครับ แล้วก็อาจจะ การพักผ่อนนะครับอาจจะนอนหลับได้ไม่ดี
อืม ครับเราดูแลคนที่มีอาการเหล่านี้ยังไงบ้างครับท่านครับ
เรามีทีมทางจิตแพทย์หรือว่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ยดูแลพยายามจัดให้มีกิจกรรมนันทนาการมีกิจกรรมกลุ่ม แล้วก็มีการคลายเครียดในรายไหนที่เครียดมากๆนี่ก็จะบอกครอบครัว ที่อพยพมาด้วยกันว่าให้รีบแจ้งต่อเจ้าหน้าที่เพื่อจะได้ เข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิด ถ้าเป็นมากๆนะครับเราก็จะมีการส่งต่อไป
อืม
ดูแลรักษาที่โรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ ศูนย์พักพิงแห่งนั้น
ครับ ที่ผ่านมาเนี่ยครับในศูนย์พักพิงทั้ง961แห่งเนี่ยครับมีเคสที่ถูกรายงานเข้ามาว่าระหว่างที่อาศัยในศูนย์พักพิงเนี่ยมีผู้ป่วยที่จู่ๆแบบอาการหนักขึ้นต้อง refer ไปโรงพยาบาลเยอะไหมครับท่านครับ
ประมาณ 400 คนนะครับ
อืม
จาก 250,000 กว่ารายเนี่ย
ครับ
ในช่วง หลายวันที่ผ่านมา refer ส่งต่อไปรักษาที่ โรงพยาบาลส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรคประจำตัวหรือโรคอื่นๆที่เกี่ยวข้องครับ
ครับถือว่าฉุกละหุกไหมครับในสถานการณ์แบบนี้ครับ
ก็เรามีระบบวางแผนที่ดีเพราะฉะนั้น
อืม
การส่งต่อจากศูนย์พักพิงไปที่โรงพยาบาลนี้ก็ทำได้อย่างค่อนข้างสะดวกรวดเร็วครับจากแผนการส่งต่อที่มีการวางระบบไว้อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม ครับท่านโฆษกครับอีกหนึ่งประเด็นครับผมในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งส่งผลกระทบต่อทั้งพลเรือนไม่ว่าจะเป็นบุคลากรการแพทย์ผู้ป่วยมีผู้ป่วยต้องเสียชีวิตขณะที่ต้องเคลื่อนย้ายผู้สูงอายุเองก็ต้องได้รับผลกระทบอาจจะตามมาด้วยอาการ PTSD ไปตลอดชีวิตแบบนี้ครับ เราจะรวบรวมข้อมูลหลักฐานทั้งหมดเหล่านี้ให้หน่วยงานความมั่นคงครับได้ไปยืนยันในเวทีโลกด้วยไหมครับว่าเราเป็นฝ่ายที่ถูกรุกรานและประชาชนได้รับผลกระทบ
ประเด็นนี้เนี่ยครับสาธารณสุขเนี่ยร่วมกับหน่วยความมั่นคงกระทรวงกลาโหมมีการประชุมกันทุกเช้าอยู่แล้วถึงแม้ว่าสถานการณ์ชายแดนขณะนี้จะยังมีความซับซ้อน
ครับ
และอยู่ในสภาพที่ทรงตัวอยู่นะครับ ก็กระทรวงสาธารณสุขก็ยังรักษามาตรฐานการดูแล ทุกชีวิตนะครับอย่าง ทุกคนที่ พี่น้องประชาชนคนไทยที่อยู่ในพื้นที่ชายแดนเนี่ยสูงสุดเพื่อให้ได้รับความปลอดภัยผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขก็มีการรายงานกับทางหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ
ครับ
เพื่อที่หน่วยงานเหล่านั้นที่เกี่ยวข้องกับเวทีโลกเขาจะได้นำไปใช้เป็นข้อมูลในการไปนำเสนอ ต่อ สื่อมวลชนต่างชาติหรือ
ครับ
ต่อเวทีโลก อื่นๆต่อไปในอนาคตนะครับ
ครับมันจะคล้ายกับลักษณะของการปะทะรอบที่แล้วไหมครับที่พอมีโรงพยาบาลได้รับผลกระทบเนี่ยพอหน่วยงานความมั่นคงพาไม่ว่าจะเป็นเอกอัครราชทูตคณะทูตหรือผู้สื่อข่าวลงพื้นที่เนี่ยทางกระทรวงก็จะจัดบุคลากรมาบรรยายใช่ไหมครับเพื่อให้ความรู้กับว่าเกิดผลกระทบอย่างไร
ครับ คือสิ่งหนึ่งที่ทางกระทรวงสาธารณสุขหวังเป็นอย่างยิ่งก็คือการปะทะหรือการโจมตีไม่ควรจะมาโจมตีในส่วนที่ทุกชาติทราบกันดีครับว่านั่นก็คือพื้นที่ปลอดภัยคือโรงพยาบาลเพราะมันส่งผลกระทบต่อเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้ป่วยคราวที่แล้วเนี่ยมีเหตุที่ทำให้โรงพยาบาลพนมดงรักเสียหายเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น
ครับผม
และเราหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าในครั้งนี้โรงพยาบาลจะเป็นสถานที่ปลอดภัยจากการโจมตีครับ
ครับผมประเด็นสุดท้ายครับคุณหมอครับ การอพยพเพิ่มเติมในโรงพยาบาลต่างๆนะครับเช่นที่เกิดขึ้นในพนมดงรักเนี่ยครับที่คุณหมอพูดเนี่ยทราบว่าเพิ่งเกิดเหตุที่มีระเบิดลงในพื้นที่ใกล้เคียงของโรงพยาบาลเราเลยต้องแบบมีการเตรียมการเพื่อเอาผู้ป่วยหรือบุคลากรเนี่ยออกจากพื้นที่ครับเราเตรียมการกับโรงพยาบาลอื่นๆด้วยไหมครับเช่นในพื้นที่ลึกกว่านี้เพราะว่าสถานการณ์อาจยกระดับความรุนแรงขึ้น
ใช่ครับ ก็ บทเรียนที่เกิดขึ้นกับพนมดงรักเมื่อหลายเดือนก่อนในรอบแรกเนี่ย เราจึงมีการ เคลื่อนย้ายทั้งบุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็ผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาลพนมดงรัก เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ช่วงวันที่7วันที่8ที่ผ่านมา แล้วก็อีก11โรงพยาบาลที่ปิดบริการเช่นพนมดงรัก
ครับ
ก็ทำเช่นเดียวกันครับ ก็เลยทำให้พี่น้องมั่นใจว่า เป็นการป้องกันไว้ก่อนว่าไม่ว่าจะมีเหตุอะไรเกิดขึ้นเนี่ยอย่างน้อยเราเซฟคนของเราแล้วก็ ทางผู้ป่วยไปก่อนนะครับ
ครับแล้วในเขตโรงพยาบาลอาจจะไม่ใช่สีแดงแต่เป็นสีชมพูที่มีความเสี่ยงต่ำลงมาเนี่ยครับเราประเมินการโจมตีด้วยอาวุธระยะไกลของกัมพูชายังไงบ้างครับ
อย่าง ครับ ประเมินเรามีการทำแผนไว้แล้วครับว่า ถ้าสิ่งที่กองทัพได้เตือนว่าถ้าเกิดมีการใช้อาวุธพิสัยไกล
ครับ
ซึ่งแน่นอนครับในพื้นที่ สีชมพูเนี่ยอยู่ในรัศมีเพียง50กิโลเมตรก็จะได้รับผลกระทบ เราถ้าได้รับรายงานจากกระทรวง กลาโหมนะครับเราพร้อมอพยพทันทีตามแผน ฉุกเฉินที่เตรียมไว้อพยพจากโซนสีชมพู
ครับ
ไปอยู่โซนสีส้มสีเหลืองครับ
ครับผมท่านโฆษกครับฝากทิ้งท้ายถึงประชาชนที่รับฟังอยู่ในขณะนี้โดยเฉพาะประชาชนที่อยู่ในศูนย์พักพิงนะครับว่าจะมีวิธีการดูแลจิตใจอย่างไรโดยเฉพาะในภาวะที่มีความตึงเครียดแล้วก็มีความกังวลสูงเช่นนี้ครับผม
ครับขอให้ทุกท่านมั่นใจว่า หน่วยงานสาธารณสุขได้เตรียมความพร้อมดูแลสุขภาพของประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถทางด้านการรักษาพยาบาลและการส่งต่อผู้ป่วยและการดูแลด้านจิตใจเพื่อให้ทุกคน ผ่านสถานการณ์นี้ไปด้วยกันอย่างปลอดภัยหากรู้สึกเครียดวิตกกังวลหรือไม่สบายใจขออย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ทีมแพทย์พยาบาลนะครับที่ประจำอยู่ในพื้นที่และศูนย์พักพิง ทุกคนพร้อมรับฟังและดูแลท่านอย่างใกล้ชิด กระทรวงสาธารณสุขจะทำงานร่วมกับกองทัพและทุกหน่วยงานนะครับอย่างใกล้ชิดเพื่อปกป้องชีวิตความปลอดภัยและสุขภาพของพี่น้องประชาชนอย่างดีที่สุดและจะรายงานข้อมูลที่ถูกต้องให้ทราบอย่างต่อเนื่องขอให้พี่น้องประชาชนดูแลตนเองดูแลซึ่งกันและกันเราจะไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลังและจะผ่านสถานการณ์นี้ไปด้วยกันครับ
ครับผมและวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านนายแพทย์เอกชัยเพียรศรีวัชราท่านรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขและโฆษกกระทรวงสาธารณสุขที่มาร่วมพูดคุยกันครับโอกาสหน้าถ้ามีประเด็นทางการแพทย์ที่น่าสนใจขอเรียนเชิญท่านมาร่วมพูดคุยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ